สำหรับวันแรกครับนั่นคือคำพยากรณ์ของคนวันอาทิตย์ครับเป็นประจำเหมือนเดิมครับเราใช้ไพ่พระราหูในการพยากรณ์ดวงของคนแต่ละวันนะครับเรื่องแรกครับท่านผู้ชมครับคือเรื่องของการงานครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่ที่ชื่อว่าวิริยะอุตสาหะอันนี้ผมเติมเองครับใบนี้คือวิริยะแปลว่าความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะครับอะไรก็ตามที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราเหนื่อยแสดงว่าความสำเร็จนั้นกำลังเข้ามาใกล้แล้วรู้สึกอึดอัดไม่อยากทำนะครับอย่างเช่นออกกำลังกายหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ยหลายคนรู้สึกว่ามันน่าเบื่อน่ารำคาญใช่ไหมครับแต่ว่าการออกกำลังกายครับมันทำให้เราสุขภาพดีขึ้นดังนั้นครับ คนวันอาทิตย์ครับมุ่งมั่นตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับเหนื่อยหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่างานประจำ อุปสรรคปัญหามีเข้ามาแน่นอนแต่ท่านจะผ่านไปได้ครับเรื่องการเงินได้เถาะครับการเงินยังอยู่ในทิศทางที่ใช้ได้ครับรับซ้ายจ่ายขวามีเงินเข้ามาให้ใช้แต่ถามว่าเหลือเยอะไหมไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นครับแต่มีบริหารจัดการได้ครับ เรื่องของความรักได้ไพ่ที่ชื่อวิชาคนโสดนั้นอาจจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ครับคนมีคู่ความรักหวานชื่นดีครับเรื่องของสุขภาพครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าสีครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายตั้งแต่เดือนที่แล้วครับเข้าสู่เดือนมีนาคมนี้ครับสุขภาพของท่านแข็งแรงสมบูรณ์ดีได้อยู่ได้ยาได้หมอดีได้ยาบำรุงดีครับ เรื่องของโชคลาภครับได้มาเสงครับมีเกณฑ์ไหมก็มีโอกาสอยู่เนืองๆครับเลขนำโชคคือหมายเลข7 1 9 8 4 2ครับขอพรกับองค์พญานาคองค์พ่อพระราหูทำบุญด้วยการบริจาคน้ำดื่มถวายน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์ครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับคนวันอาทิตย์นั้นดวงโชคดี happy และมีความสุขครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับในวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมนี้นะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์ครับและนี่คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ครับใบแรกคือฉลูครับการงานดีประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความสุขสามารถบริหารจัดการงานได้ดีครับถึงแม้ว่างานของคนวันจันทร์นั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นเปรี้ยงป้างแต่มันไปเรื่อยๆและประสบความสำเร็จดีนะครับเรื่องของการเรียนก็ไปได้สวยครับส่วนคนที่ทำธุรกิจนั้นครับมั่นคงดีครับ เรื่องของการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ากัมมะครับ งานคือเงินและเงินก็คืองานครับรายได้ของท่านครับมาจากฝีมือมาจากกำลังแรงของท่านเลยครับ อุปสรรคปัญหาทางการเงินนั้นอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นครับแต่ท่านยังคงบริหารจัดการได้ดีครับเรื่องของความรักครับคนโสดจะได้คนใกล้ตัว เพื่อนเก่าหรือว่าคนรู้จักแนะนำกันมาครับความรักมีเกณฑ์หวานชื่นรื่นรมขึ้น ส่วนคนมีคู่ครับความรักหวานชื่นดีครับและคนวันจันทร์ครับมีเกณฑ์ของการซื้อบ้านใหม่นะครับหรือใครที่รอเรื่องของสินเชื่อนะครับก็อาจจะมีข่าวดีในเร็วนี้ครับเรื่องสุขภาพครับระวังกระดูกกล้ามเนื้อความเครียดเอาไว้ด้วยนะครับและเรื่องของโชคลาภครับ ขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับจะเกิดผลนะครับถามว่าคนวันจันทร์นั้นโชคลาภเด่นไหมไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับเลขนำโชคคือ 41928 ครับไปทำบุญใส่บาตรในวันเกิดตัวเองครับจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาววันจันทร์นั้นดวง แข็งแรงขึ้นประสบผลแห่งความสุขมากขึ้นครับและนี่คือคำพยากรณ์จากอาจารย์โจครับ